สวัสดีค่ะ วันนี้ช่อง Greenny Channel จะนำเสนอลัคนาราศีมิถุนหรือราศีมิถุนนะคะ ประจำเดือนมีนาคม 2565 งานเยอะเงินรับหลายช่องทาง ความรักก็สมหวังและก็มั่นคงขึ้นนะคะ ช่องนี้ยึดลัคนาราศีเป็นหลักนะคะ ลัคนาราศีก็ได้มาจากการคำนวณโดยเอาวันเดือนปีเกิด เวลาเกิดและก็สถานที่เกิดมาผูกดวงออกมาเป็นลัคนาราศีมิถุนนะคะสำหรับใครที่ยังไม่ทราบลัคนาราศีของตัวเองสามารถคอมเมนต์มาข้างใต้คลิปนี้ก็ได้นะคะ เดี๋ยวแม่หมอจะดูให้นะคะ หรือว่าใครจะดูจากคลิปนี้ไปก่อนก็ได้ราศีมิถุนนะคะ ก็คือคนที่เกิดระหว่างวันที่ 15 มิถุนายน ถึงวันที่ 15 กรกฎาคมนะคะ แต่ลัคนาราศีจะมีความแม่นยำกว่าราศีนะคะ และสำหรับการดูนี้ก็เป็นการดูแบบภาพรวมนะคะ ของชาวลัคนาราศีมิถุนเกือบทั้งโลกเลยนะคะ ซึ่งอาจจะตรงบ้างไม่ตรงบ้าง หรืออาจจะไม่ตรงกับใครเลยก็ได้ ต้องดูดาวพื้นดวงของแต่ละคนประกอบด้วยนะคะว่า เวลาที่ดาวใหญ่ย้ายนั้น มีดาวตั้งรับเดิมอยู่ เป็นดาวที่ดีหรือดาวไม่ดีสามารถที่ให้คุณหรือให้โทษนะคะ และการดูนั้นก็ต้องดูองค์ประกอบของดาวจรอีกหลายดวงด้วยนะคะ ในการทำนายในแต่ละเดือนแต่ละครั้งนะคะ เรามาเริ่มกันที่การงานเลยนะคะ ในปีพ.ศ. 2565 นี้นะคะ การงานของชาวลัคนาราศีมิถุนจะพุ่งแรงแบบมั่นคงนะคะ เมื่อดาวพฤหัสบดีย้ายเข้ามาสู่ภพการงานในตำแหน่งเกษตราธิบดี และดาวราหูที่เป็นภพความสำเร็จได้หลุดออกมาจากความเป็นนิจที่ต่ำต้อยด้อยค่าเข้ามาสู่เรือน ลาภะนอกจากนั้นดาวเสาร์ซึ่งเป็นดาวโทษทุกข์ ก็ไม่ได้ไปเบียดเบียนภพอื่นอีก เรียกได้ว่าปีนี้เป็นปีแห่งความสุดยอดของดาวของชาวลัคนาราศีมิถุนอย่างแน่นอน เตรียมรับความพร้อมความสุขสมหวังและความสำเร็จเอาไว้ได้เลยนะคะ เริ่มต้นปีมาก็มีจุดที่ดีเลยทีเดียว เมื่อดาวพุธซึ่งเป็นดาวประจำตัวของชาวลัคนาราศีมิถุน และเจ้าเรือนพันธุด้วย ได้ย้ายเข้ามาสู่เรือนสุภะ ซึ่งเป็นเรือนแห่งความเจริญงอกงาม ความสำเร็จในวันที่ 2 มีนาคม 2565 ทำให้เรียกได้ว่าตั้งแต่ต้นเดือนชาวลัคนาราศีมิถุน มีความขยันขันแข็งทำงานเพื่อครอบครัว และในวันที่ 15 มีนาคม 2565 นั้น เมื่อดาวอาทิตย์ซึ่งเป็นเจ้าเรือนสัตชะ เพื่อนฝูงญาติพี่น้องได้ยกเข้าสู่เรือนการงานด้วยแล้ว อาจจะมีการร่วมหุ้นลงทุนทำงานกับคนในครอบครัว กับญาติพี่น้องหรือกับเพื่อนฝูง และในวันที่ 18 มีนาคม 2565 ดาวพุธดาวประจำตัวของชาวลัคนาราศีมิถุนก็ได้ยกเข้าสู่เรือนการงานนั่นหมายความว่าตั้งแต่ต้นเดือนยันท้ายเดือนกันเลยทีเดียวนะคะชาวลัคนาราศีมิถุนจะมุ่งหน้าหางานหา ทำงานทำธุรกิจร่วมหุ้นลงทุนกับญาติพี่น้องหรือคนในครอบครัวหรือเพื่อนฝูงเรียกได้ว่าทำแต่งานนะคะสร้างแต่ฐานะสร้างครอบครัวยิ่งในวันที่30มีนาคม2565ไปแล้วดาวราหูซึ่งเป็นเจ้าเรือนสุภะคือความสุขสมหวังสำเร็จเจริญงอกงามงอกเงยได้ย้ายเข้าสู่ราศีเมษซึ่งเป็นเรือนลาภะหรือเรือนโชคลาภนะคะ ถึงอย่างไรก็ตามการงานก็อาจจะไม่ราบรื่นเท่าที่ควรอาจมีปัญหาอุปสรรคเข้ามาได้บ้างหรือการงานอาจจะติดขัดสะดุดไม่ราบรื่นเท่าที่ควรเนื่องจากว่าดาวอังคารซึ่งเป็นเจ้าเรือนอริได้ย้ายเข้าไปสู่ เรือนมรณะซึ่งดาวเสาร์และดาวศุกร์ก็อยู่ในเรือนนั้นด้วยทั้งเดือนเลยนะคะงานที่เริ่มใหม่ๆอาจจะมีการติดขัดกันบ้างหรือมีปัญหากันบ้างทะเลาะเบาะแว้งกับเพื่อนร่วมงาน เนื่องจากดาวอังคารกับดาวเสาร์ไม่ถูกกันเป็นคู่ศัตรูกันและดาวศุกร์กับดาวเสาร์ก็เป็นคู่แตกหักกันที่เรียกกันว่าพระศุกร์เข้าพระเสาร์แทรกอาจจะทำให้เกิดการทะเลาะเบาะแว้งกับเพื่อนร่วมงานความคิดเห็นอาจจะไม่ตรงกันแต่ก็เป็นช่วงระยะเวลาสั้นๆไม่นานเดี๋ยวก็ผ่านนะคะ สำหรับเรื่องการเงินของชาวลัคนาราศีมิถุนในเดือนนี้ต้องบอกเลยว่า เมื่อดาวพุธดาวประจำตัวของชาวลัคนาราศีมิถุนและเจ้าเรือนพันธุได้ย้ายเข้ามาสู่เรือนแห่งความสำเร็จคือเรือนสุภะในวันที่2มีนาคม2565นั้น ซึ่งมีดาวพฤหัสบดีซึ่งเป็นเจ้าเรือนปัตตานิและกัมมะสถิตอยู่เป็นเวลาเกือบปีแล้วทำให้ชาวลัคนาราศีมิถุนอาจจะได้ลาภผลจากการงานที่ได้ทำร่วมกับคู่ครองคนรัก และในวันที่15มีนาคม2565เมื่อดาวอาทิตย์เจ้าเรือนสาชะเพื่อนฝูงญาติพี่น้องได้ย้ายเข้ามาสู่เรือนการงานแล้วตามมาด้วยในวันที่18มีนาคมดาวพุธดาวประจำตัวของชาวลัคนาราศีมิถุนก็ได้ย้ายเข้ามาในเรือนการงานด้วยเช่นกัน ทำให้ชาวลัคนาราศีมิถุนเดือนนี้มุ่งเน้นเรื่องการทำมาหากินเป็นส่วนใหญ่ แต่ก็อาจจะได้ไม่เต็มเม็ดเต็มหน่วยนะคะเนื่องจากว่าการสร้างงานใหม่ๆการริเริ่มงานใหม่ๆของชาวลัคนาราศีมิถุนนั้น อาจจะมีปัญหาติดขัดเลยทำให้การเงินก็พลอยติดขัดและล่าช้าไปด้วย หรืออาจจะมีค่าใช้จ่ายที่จำเป็นต้องจ่ายเพื่อการลงทุนการเริ่มต้นใหม่ การสร้างธุรกิจใหม่ๆหรือการรักษาพยาบาลเนื่องจากความเจ็บป่วยก็เป็นไปได้นะคะ ส่วนความรักในเดือนนี้นะคะ คนโสดเมื่อดาวศุกร์คือเจ้าเรือนปุตตะได้ย้ายเข้ามาสู่ราศีมังกรตั้งแต่เดือนกุมภาพันธ์ที่ผ่านมาแล้ว และเดือนนี้ทั้งเดือนก็จะสถิตอยู่ในราศีมังกร ซึ่งเป็นเจ้าเรือนมรณะร่วมกับดาวอังคาร ซึ่งเป็นเจ้าเรือนอริ และลาภะก็อยู่ร่วมด้วยกันกับดาวเสาร์เช่นกันทั้งเดือนเลย ทำให้คนโสดอาจจะพบรักจากแดนไกล คนต่างถิ่นต่างแดนต่างภาษาต่างชาตินะคะ หรืออาจจะพบรักจากโลกออนไลน์โลกโซเชียลมีเดียทั้งหลายนะคะ แต่ยังไงก็ตามก็ต้องดูกันให้ดีๆนะคะว่า คนที่เข้ามานั้น เป็นคนที่ชัดเจนหรือไม่มีอะไรปิดบังซ่อนเร้นอยู่ไหมเพราะดาวศุกร์ก็เป็นเจ้าเรือนภพวินาศนะ ซึ่งสถิตอยู่ร่วมกันกับดาวเสาร์และก็ดาวอังคารด้วยนะคะ ส่วนสำหรับคนที่มีคู่นั้นเมื่อดาวศุกร์กับดาวเสาร์อยู่ร่วมเรือนกัน ก็อาจจะมีการทะเลาะเบาะแว้งกับคู่รัก คู่ครองก็ได้ ให้ระวังคันให้ดีๆ เพราะว่าดาวคู่นี้ก็เรียกว่าพระศุกร์เข้าพระเสาร์แทรก เป็นดาวคู่พลัดพรากคู่แตกหัก แถมยังมีดาวอังคารกับดาวเสาร์ซึ่งเป็นคู่ศัตรูไม่ถูกกันอยู่ด้วย เลยทำให้เดือนนี้อาจจะต้องมีการ ทะเลาะเบาะแว้งกันบ้าง ขัดใจกันบ้าง อย่าใช้อารมณ์นะคะ พยายามพูดคุยกันให้ดีๆ พยายามหลีกเลี่ยงการปะทะ แต่ก็ไม่นานเมื่อดาวย้ายออกในเดือนเมษาไปแล้วทุกอย่างก็จะดีขึ้นนะคะ ส่วนเรื่องของโชคลาภนั้นต้องบอกชาวลัคนาราศีมิถุนว่าเดือนนี้โอกาสที่จะได้เงินมาจากการเสี่ยงโชคก็น่าจะมีนะคะ หรือได้ลาภได้มรดกจากการเดินทางไกล หรือจากการทำงานที่เริ่มงานใหม่ๆ จากแดนไกล การร่วมหุ้นร่วมลงทุนกับชาวต่างชาติต่าง แดนนะคะ สภาพนั้นเดือนนี้ให้ระมัดระวังเป็นพิเศษนะคะสำหรับชาวลัคนาราศีมิถุน เพราะดาวร้ายๆได้ย้ายเข้ามาสู่เรือนมรณะเกือบทั้งหมดเลย อาจจะทำให้เกิดอุบัติเหตุเลือดตกยางออก อาจจะเจ็บไข้ไม่สบาย ระมัดระวังการขับขี่ยวดยานพาหนะหกล้มสะดุด หรืออาจจะเป็นโรคภัยไข้เจ็บที่มาจากการเดินทางบ่อยๆก็ได้นะคะสำหรับคลิปนี้ก็เพียงแค่นี้นะคะ อย่าลืมติดตามแม่หมอด้วย กดไลค์กดแชร์ด้วย แล้วก็ใครต้องการดูดวงส่วนตัวก็สแกน QR code หรือ LINE ID เบอร์โทรที่ให้ไว้ในคลิปนี้นะคะ แล้วก็เจอกันเดือนหน้าเดือนเมษายนนะคะ สวัสดีค่ะ